มาแล้วครับ เล่นอกไม่อกหักครับ เล่นยังไงให้ได้ให้โดนครับท่าแรก ปรับเก้าอี้ครับ สามสิบ องศาบีบสะบักครับ จากนั้นยกขึ้นและยกลงครับ สิบห้า ครั้ง สาม เซตครับ ค่อยๆต้านนะครับ ท่าที่สองครับ dip ครับ dip เลย ถ้าใครไม่ไหวก็มีเครื่องที่รองเข่านะครับ ท่านี้บีบสะบักไว้ครับ แล้วก็ใช้แรงที่หน้าอกมากๆนะครับ สิบห้า ครั้งเช่นเดียวกันครับ ท่าต่อไปครับ ท่านี้ครับ ช่วยอกบนด้านในมากๆเลยนะครับ ดึงออกมาครับ แขนขวาไปทิศทางของไหล่ซ้ายครับ ถ้ามือซ้ายก็ไปทิศทางของไหล่ขวาครับ อันนี้ครับ ดึงหน้าอกไว้เกร็งไว้ครับ ข้างละ สิบห้า ครั้งครับ สาม เซตครับ ระหว่างเซตก็พัก หนึ่ง นาทีถึง หนึ่ง นาทีครึ่งได้ครับ ท่าต่อไปครับ ท่านี้ครับ บีบเข้ามาครับ ให้ได้อกในมากๆครับ ลองปรับดูนะครับว่ากางแขนแค่ไหนแล้วโดนที่หน้าอกครับ ท่าต่อไปครับ ท่านี้ครับ ต้านเอาไว้ครับ ได้อกกลางแน่นอนครับ ดึงไว้ครับ ต้านๆไว้ครับ ไม่ต้องรีบครับ โดยเฉพาะตอนเอาลงมาครับ ถ้าโดนแล้วครับ หน้าอกของเราก็จะเป็นรูปสวยงามครับ